ท่านผู้ชมครับการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมส์ครั้งที่ 19 ที่เมืองหางโจวประเทศจีนนะครับตอนนี้ก็ผ่านมาถึงวันที่ 4 แล้ว ปรากฏว่าประเทศไทยนะครับหรือทีมไทยแลนด์เนี่ยสามารถเก็บเหรียญทองได้ถึง 6 เหรียญทองแล้วนะครับแซงประเทศอื่นๆในอาเซียนขึ้นมาอยู่อันดับ 5 ของทวีปเอเชียครับตอนนี้ทีมชาติไทยเป็นรองเพียงแค่มหาอำนาจของทวีปเอเชียอย่างจีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้นะครับรวมไปถึงอีกหนึ่งประเทศก็คืออุซเบกิสถาน ขณะเดียวกันครับท่านผู้ชมครับก็มีเสียงคอมเมนต์ต่างๆนานาครับถามหา มหาอำนาจซีเกมครับ <laughs> เจ้าพ่อเจ้าแม่ซีเกมเมื่อครั้งที่ผ่านมาอย่างกัมพูชาว่าอยู่ตรงไหนของตารางเหรียญนะครับซึ่งเราก็ไล่มองตั้งแต่อันดับ 1 จนถึงอันดับสุดท้ายของประเทศที่มีเหรียญรางวัลแล้วก็ปรากฏว่า กัมพูชายังไม่สามารถคว้าได้สัก1เหรียญแม้แต่1เหรียญทองแดงก็ยังไม่ได้นะครับขณะเดียวกันครับประเทศอีกหนึ่งมหาอำนาจของอาเซียนเวลาที่แข่งซีเกมเนี่ยและช่วงหลังเขาก็เป็นเจ้าเหรียญทอง แซงไทยก็คือประเทศเวียดนามครับณตอนนี้ในตารางเหรียญรวมเอเชียนเกมส์ก็ยังไม่สามารถที่จะคว้าเหรียญทองได้นะครับตอนนี้ทีมชาติไทยเนี่ยประเทศไทยได้ไป6เหรียญทอง3เหรียญเงินและ8เหรียญทองแดงนะครับรวม17เหรียญขณะที่อันดับ2ของอาเซียนนะครับอันดับ8ของเอเชียก็คืออินโดนีเซียเขาทำไป3เหรียญทอง2เหรียญเงินและ7เหรียญทองแดงนะครับส่วนสิงคโปร์คว้าไป2เหรียญทองและมาเลเซียได้ไป1เหรียญทองนะครับก็ต้องบอกว่าไทยอินโดนีเซียสิงคโปร์และมาเลเซียนั้นมีมาตรฐานในการแข่งขันระดับเอเชียที่ ดีนะครับต่อเนื่องมาหลายปีแล้วนะครับ ทีนี้ท่านผู้ชมครับพอไปดูตารางเหรียญของเอเชียนเกมส์ทั้งหมดเนี่ยก็จะพบว่าหลังจากอันดับ1 2 3เนี่ยแน่นอนว่าจะเป็นใครไปไม่ได้เขาก็จะจองจีนเป็นพี่ใหญ่ครับตามมาด้วยเกาหลีใต้และญี่ปุ่นที่จะสลับอันดับกันในทุกๆปีนะครับหลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นการขับเคี่ยวกันระหว่างทีม ในที่เป็นรองลงมาจาก3มหาอำนาจก็จะมีอุซเบกิสถานคาซัคสถานนะครับไทยแลนด์อินเดียนะครับ ไชนีสไทเปนะครับอิหร่านนะครับซึ่งช่วงหลังก็จะสลับอันดับกันมาโดยตลอดซึ่งณตอนนี้เราก็เริ่มเห็นเค้าลางของการแข่งขันของประเทศรองๆนะครับจากนอกจาก3มหาอำนาจนั้นซึ่งทีมชาติไทยก็ต้องสู้กับอุซเบย์คาซัคซึ่งเดี๋ยวประเทศต่างๆเหล่านี้ก็จะมีเหรียญเพิ่มขึ้นเรื่อยๆขณะที่ไทยก็ต้องมาลุ้นนะครับในกีฬาที่เราถนัดหลายๆชนิดต่อจากนี้ไม่ว่าจะเป็นกีฬาแบดมินตันมวยสากลสมัครเล่นนะครับยกน้ำหนักนะครับ รวมถึงกีฬาอื่นๆที่มีลุ้นอย่างเช่นกีฬาเทนนิสด้วย และก็อีกหลายๆชนิดกีฬานะครับเช่นจักรยานนะครับ ทีนี้ท่านผู้ชมครับ5เหรียญทองของไทยเนี่ยมาจากเทควันโด2เหรียญทองนะครับก็คือน้องเทนนิสพานิพักษ์นะครับแล้วก็น้องบัลลังก์นะครับหรือว่าน้องอยู่นะครับรวมไปถึงกีฬาทางน้ำคือเรือใบแล้วก็วินเซิร์ฟนะครับ3เหรียญทองแล้วก็ล่าสุดเราได้เหรียญทองจาก e-sport จากเกม EAFC Online นะครับซึ่งเป็นการเข้าชิงกันเองของนักกีฬาจากไทยนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมครับก็ถือว่าถ้าย้อนอดีตไปเนี่ยประเทศไทยสามารถทำผลงานในเอเชียนเกมส์ได้ค่อนข้างที่จะ คงเส้นคงวาหมายถึงว่าเราก็จะมีอันดับที่อยู่ top 10 เนี่ยแหละถัดจากจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้แต่ก็จะค่อนข้าง สู้แพ้คาซัคสถานซึ่งก็เป็นฝรั่งที่อยู่ในเอเชียครับแล้วก็ช่วงหลังอย่างที่บอกอุซเบย์อินเดียอิหร่านเขาแข็งแกร่งขึ้นมาแต่ไทยก็ยังรักษาอันดับเหรียญเราจะได้เหรียญทองอยู่ประมาณ10เหรียญถึง13เหรียญอยู่ประมาณนี้ครับตั้งแต่ช่วงหลังจากเราเป็นเจ้าภาพที่กรุงเทพนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกครับที่นี้ก็จะมีคอมเมนต์ชาวอาเซียนต่างๆมากมายที่ถามหานะครับถามหาทั้งกัมพูชาถามหาทั้งเวียดนามด้วยซึ่งก็อย่างที่บอกว่าช่วงซีเกมครั้งที่ผ่านมาเนี่ย เขาฝังใจเจ็บกับกัมพูชาหลายๆอย่างครับทั้งเรื่องของการตัดสินการยัดกีฬาตัวเองเข้าไปในซีเกมต่างๆนานาซึ่งถ้าคนที่เข้าใจในเกมกีฬามหกรรมกีฬาเนี่ยก็จะรู้ว่าสิ่งที่กัมพูชาทำไม่ใช่การประสบความสำเร็จในระยะยาวหรือการประสบความสำเร็จจริงๆนะครับแต่เป็นการทำแบบ เพื่อสร้างภาพความสำเร็จระยะสั้นเท่านั้นนะครับ ทีนี้ท่านผู้ชมไปดูคอมเมนต์ชาวอาเซียนกันครับก็ มีการ มาคอมเมนต์หลายๆคนครับก็มาคอมเมนต์แขวะๆนะครับนิดนึงเขาบอกว่ากัมพูชาเนี่ยเป็นที่สุดในกาแล็กซี่แล้วนะครับก็เลยไม่อยู่ในตารางเหรียญของเอเชียนะครับ แล้วก็ มีชาวเวียดนามครับมาชื่นชมประเทศไทยครับเขาก็บอกว่ากีฬาของไทยในเอเชียนเกมส์เนี่ยถือว่าเป็น ที่สุดในอาเซียนแล้วนะครับชื่นชมมากๆจากเวียดนามนะครับ และชาวเวียดนามคนนั้นเองก็บอกว่าตัวเขาเนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนะครับเวียดนามถึงอยากจะเป็นอันดับที่1ในซีเกมส์ อยากเป็นอันดับที่1ในซีเกมนักนะครับเพราะว่าพอออกจากอาเซียนทีไรเนี่ย เขาก็ไปไม่ถึงไหนสักทีนะครับ ก็จะมีคนเวียดนามมาคอมเมนต์ทะเลาะกับเขาด้วยครับบอกว่าคุณได้ทำอะไรเพื่อประเทศชาติหรือยังเนี่ยที่จะมาถามอะไรแบบนี้นะครับก็มาทะเลาะกันเองซะแล้วนะครับ ซึ่งก็มีคอมเมนต์มาตอบกลับอีกนะครับว่าจากคำถามที่คนเวียดนามถามเนี่ยก็ต้องบอกว่าจริงๆในซีเกมเนี่ยมันมีกีฬาพื้นบ้านหลายๆชนิดกีฬาที่ไม่ได้เป็นสากลซึ่งเวียดนามอาจจะทำได้ดีกว่าประเทศไทยนะครับแต่เมื่อมันไปสู่ระดับที่สูงขึ้นอย่างเอเชียนเกมส์เนี่ยก็ต้องบอกว่า ไทยแลนด์สามารถสร้างความแข็งแกร่งในกีฬาหลายๆชนิดซึ่งเป็นกีฬาสากลได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเทควันโดยกน้ำหนักเซปักตะกร้อหรือว่ามวยสากลสมัครเล่นนะครับ แล้วก็ชาวเวียดนามคนนั้นก็มาตอบกลับอีกครับว่าเขาเข้าใจครับแล้วก็หวังว่าเวียดนามที่จะควรที่จะโฟกัสในสิ่งที่ควรที่จะโฟกัสอย่างที่ประเทศไทยทำนะครับ ก็มีคอมเมนต์มาต่อครับบอกว่าแล้วกัมพูชาอยู่ที่ไหนตอนนี้ ผู้ซึ่งเป็น original ของทุกสิ่งในจักรวาลนะครับ ก็มีคนมาคอมเมนต์ตอบแบบตลกๆครับว่าอ๋อตอนนี้อยู่ในกำแพงนะครับ และคอมเมนต์แบบจิกกัดก็ยังมีอยู่เรื่อยๆเขาก็ยังมีแบบว่าKing of ASEAN ตอนนี้เนี่ย ไม่มีเหรียญสักเหรียญนึงเลยครับไปอยู่ที่ไหนครับตอนนี้ครับคนถามหากันเพียบครับตอนนี้ แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ครับว่ากัมพูชาเนี่ยไม่ได้อยู่ในเอเชียหรอกเหรอเพราะว่าไม่เห็นในตารางเหรียญเลยครับเป็น original ของกีฬาของวัฒนธรรมของอาหารต่างๆของโลกทั้งหมดนะครับแล้วหายไปไหนครับตอนนี้ครับหรือว่าไปอยู่ในกำแพงซะแล้วนะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์บอกว่าแม้ว่าซีเกมครั้งที่ผ่านมาเนี่ยไทยจะอยู่อันดับ 2 ของตารางเหรียญก็ตามนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเห็นได้ชัดว่าไทยขึ้นไปอยู่ top ของเอเชียครับเป็นอันดับ 5 เลยทีเดียว แล้วก็มีอีกคอมเมนต์ครับบอกว่าหวังว่าจะเห็นไทยขึ้นไปอยู่ top 3 นะครับในตารางเหรียญเอเชียนเกมครับ เอาจริงๆก็เป็นเรื่องยากนะครับการไปอยู่ top 3 เพราะว่าอย่างที่บอกว่าจีนเกาหลีใต้ญี่ปุ่นเขาก็จอง 3 อันดับแรกมาโดยตลอดอยู่แล้วนะครับ ก็ยังมีชาวเวียดนามมาคอมเมนต์ต่อครับบอกว่าขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยด้วยคุณคืออันดับที่ 1 ในอาเซียนนะครับ แล้วก็มีคนเวียดนามอีกคนนึงมาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย เหรียญรางวัลจากกีฬาเนี่ยบางครั้งมันก็ขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจนะครับความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศนั้นๆด้วยนะครับซึ่งก็อาจจะมีส่วนนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าประเทศที่มีเศรษฐกิจที่ดีมีสังคมที่ดีเนี่ยก็จะทำให้มีสามารถผลิตนักกีฬาออกไปแข่งขันระดับนานาชาติได้ดีนะครับแต่จริงๆก็ไม่ใช่ปัจจัยทั้งหมดครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์บอกครับว่าทำไมตอนนี้เขมรเงียบจังนะครับในโพสต์อาเซียนนี่ไม่เห็นเลยนะครับพร้อมกับหัวเราะนะครับ และแน่นอนครับก็มีคนเขมรนะครับหลงเข้ามาบางคนเขาก็มาคอมเมนต์บอกว่าในหลายๆชนิดกีฬาเนี่ยนักกีฬากัมพูชาเนี่ยถูกโกงครับก็มันเป็นอะไรที่ไม่แฟร์เลยนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเขมรถึงยังไม่มีเหรียญรางวัลนะครับ ไม่รู้ไปโดนโกงตอนไหนนะครับ อีกความเห็นหนึ่งก็บอกว่าการแข่งขันซีเกมในอนาคตเนี่ยควรที่จะเดินตามเอเชียนเกมและโอลิมปิกเกมไม่ควรที่จะมีกีฬาพื้นบ้านเข้ามาอีกแล้วนะครับ อีกความเห็นหนึ่งครับก็บอกว่าตอนนี้กัมพูชาไปอยู่ไหนทำไมซีเกมครั้งที่ผ่านมาที่ตัวเองเป็นเจ้าภาพเนี่ยมีเหรียญรางวัลเยอะมากขนาดนั้นตอนนี้หายไปไหนนะครับ อีกความเห็นหนึ่งครับก็บอกว่าซีเกมเนี่ยเป็นกีฬาพื้นบ้านนะครับของพวกป่าเถื่อนนะครับแล้วก็ที่ขี้โกงนะครับรวมถึงชอบ import นักกีฬาต่างชาติมาเล่นให้กับชาติตัวเองนะครับขณะที่เอเชียนเกมเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขมรเนี่ยไม่มีเงินมากพอที่จะทำแบบนั้นแล้วก็ ไม่มีกีฬาพื้นบ้านมากพอที่จะทำให้โกยเหรียญได้นะครับสงสารจังเลยนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าเอเชียนเกมส์เนี่ยเป็นเกมการแข่งขันกีฬาที่จะสามารถพิสูจหรือเขาเรียกว่าพิสูจน์ให้เห็นความจริงทุกๆสิ่งนะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์ชาวเวียดนามมาบอกครับว่ามีการแข่งขันกุนขแมร์ใน อีเวนต์เอเชียนเกมส์ครั้งนี้ไหมนะครับพร้อมกับอีโมจิหัวเราะ อีกความเห็นหนึ่งของคนเวียดนามเขาก็บอกว่าพอนักกีฬาเวียดนามไปสู่ระดับสากลระดับนานาชาติจริงๆเนี่ยก็แสดงให้เห็นเลยว่ามาตรฐานยังไม่สามารถขึ้นไปสู้กับเขาได้นะครับ และอีกความเห็นหนึ่งครับก็บอกว่า อาจจะมีบางประเทศในภูมิภาคแถวๆนี้นะครับที่ เห็นว่ากีฬาหรือการแข่งขันระดับนานาชาติระดับสากลเนี่ยมันไม่มีความสำคัญนะครับ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยมีความภาคภูมิใจในกีฬาพื้นบ้านของตัวเองเหลือเกิน รวมถึงชอบคิดว่าการแข่งขันซีเกมเนี่ย มีคุณค่าและมีความหมายมากเท่าการแข่งขันโอลิมปิกนะครับ แล้วก็อีโมจิหัวเราะพร้อมกับอีโมจิธงชาติของบางประเทศนะครับ อีกความเห็นหนึ่งครับก็บอกว่าทำไมเจ้าภาพการแข่งขันซีเกม 2023 อย่างกัมพูชาเนี่ยยังไม่มีเหรียญรางวัลสักเหรียญเลยนะครับ แล้วก็อีโมจิสงสัยนะครับ แล้วก็มีอีกความเห็นหนึ่งก็มาแสดงความยินดีครับเขาบอกว่าขอแสดงความยินดีด้วยกับประเทศที่มีคุณภาพด้านกีฬาของอาเซียนนะครับ อินโดนีเซีย สิงคโปร์ และไทยแลนด์ อีกความเห็นหนึ่งครับก็บอกว่าขอแสดงความยินดีด้วยกับนักกีฬาไทย รวมไปถึง ประเทศของอาเซียนที่ทำผลงานได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ แล้วก็มาเลเซียขอให้บินให้สูงขึ้นไปกว่านี้อีกนะ ท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมส์ครั้งนี้เนี่ยถือเป็นมหกรรมกีฬาที่ไม่ใช่เอเชียนเกมอย่างเดียวล้วนๆเท่านั้นแต่มันเหมือนเป็นมหกรรมกีฬาที่ชาวอาเซียนเนี่ยจะมานั่งมองหน้ากันนะครับแล้วก็ระลึกถึงการแข่งขันกีฬาของภูมิภาคเราอย่างซีเกมนะครับซึ่ง ที่ผ่านมาก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานารวมไปถึงความไม่แฟร์ต่างๆการใส่กีฬาพื้นบ้านแบบน่าเกลียดเข้ามาเยอะมากๆการที่ใช้ตัวโอนสัญชาติรวมถึงการตัดสินกีฬาบางชนิดที่ดูแปลกๆนะครับซึ่งพอหลุดออกจากอาเซียนมาสู่ระดับเอเชียนเกมหรือโอลิมปิกก็เริ่มจะเห็นชัดแล้วว่ามาตรฐานต่ำๆที่ทำเอาไว้ในซีเกมเนี่ยไม่ได้ส่งผลดีและไม่ได้ทำให้การกีฬาของภูมิภาคเราพัฒนาไปสู้กับประเทศยักษ์ใหญ่อื่นๆได้นะครับโดยเฉพาะเอเชียนเกมครั้งนี้เดี๋ยวเราจะเห็นคอมเมนต์ประเภทนี้เยอะมากที่ไปค่อนคอร์ด ชาวกัมพูชานะครับซึ่งเขาเป็นเจ้าภาพซีเกมครั้งล่าสุดและอย่างที่บอกว่า เหรียญรางวัลต่างๆที่กัมพูชาได้เนี่ยมันสะท้อนอะไรไม่ได้พอแข่งขันระดับที่สูงขึ้นและประเทศอื่นๆที่เขาไปแข่งแล้วเขาแบบ พ่ายแพ้กัมพูชานะครับเขาก็เก็บความแค้นครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อจะมาเตรียมใส่ในการแข่งขันอื่นๆเอเชียนเกมครั้งนี้รวมไปถึงซีเกมที่จะจัดขึ้นครั้งหน้าด้วยอันนี้ต้องรอดูนะครับว่าจะมีการแก้แค้นทางคอมเมนต์ในโซเชียลกันเยอะขนาดไหนนะครับส่วนประเทศไทยของเราท่านผู้ชมครับยังมีลุ้นเหรียญรางวัลอีกเยอะนะครับเราตั้งเป้า 10-15 เหรียญทองนะครับก็หวังว่าเราจะทำตามนั้นได้นะครับส่วนอันดับตารางเหรียญเนี่ยก็คิดว่าเราน่าจะกลับมาติดท็อป 10 ของเอเชียให้ได้นะครับทางที่ดีเนี่ยถ้าอยู่สักอันดับ6ถึง5 5 6 7เนี่ยกำลังสวยครับก็ลุ้นเชียร์ต่อไปยังมีกีฬาให้เราได้ลุ้นได้เชียร์อีกเยอะนะครับแต่ก็ต้องมีความเข้าใจนิดนึงครับท่านผู้ชมว่าการแข่งขันเอเชียนเกมส์เนี่ยมันมีนักกีฬาระดับโลกเยอะนะครับแค่ประเทศจีนประเทศเดียวเขาก็เป็นท็อปในระดับโอลิมปิกแล้วการที่นักกีฬาจีนมาแข่งเอเชียนเกมเท่ากับเหมือนเราต้องสู้กับนักกีฬาระดับโลกนะครับญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ก็เป็นระดับโลกด้วยเพราะฉะนั้นเชียร์อย่างเข้าใจนะครับและศักยภาพนักกีฬาเราคิดว่า สร้างความสุขให้คนไทยได้ แต่ถ้าอยากไปให้สุดนะครับ อยากจะได้ถึงสัก 15 เหรียญทองนะผู้ชมครับ เชียร์กันต่อไปนะครับ แล้วเรามานับเหรียญรางวัลของนักกีฬาไทยกันวันต่อวันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่คอนเทนต์หน้านะครับ สวัสดีครับ